แกรู้ไหมว่าของพวกเนี้ยทำไมมันถึงถูก และมีหลายยี่ห้อขนาดนี้
แล้วแกต้องการอะไร
ท่อ PVC สี่ นิ้วชั้น แปดจุดห้า เกรดดีเนื้อเหนียวไม่แตกง่ายจำนวนหนึ่งร้อยท่อนพร้อมข้อต่อและหัวพ่นน้ำแกหาให้ฉันได้ไหม
รับโทรศัพท์
หัวหน้าครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ พี่ต้องการท่อ PVC สี่ นิ้วชั้น แปดจุดห้า เกรดดีเนื้อเหนียวไม่แตกง่ายจำนวน หนึ่งร้อย ท่อน พร้อมข้อต่อและหัวพ่นน้ำนะครับ
พวกแกเป็นใคร
พวกเราคือทีมงานจากช.พานิช ที่พร้อมช่วยเหลือลูกค้าที่อยากได้อุปกรณ์งานระบบประปาไฟฟ้าเกษตร ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำท่อไฟท่อแป๊บแท้งค์น้ำสายไฟสายแลนสวิตช์ปลั๊กข้อต่อและสายสัญญาณเราจัดให้ได้
และติดต่อ
โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้าพัน และส่งให้ได้ทั่วไทย
เชี่ยวชาญฉับไวจบชัวร์งานระบบต้องช.พานิช